TopMent Thailand สวัสดีค่ะ เพราะฝนตกแท้ๆ ฝรั่งทำเซอร์ไพรส์ระดมทุนให้เงินคนไทย 100,000 บาท ช่วงนี้หลายๆ คนอาจจะกำลังหงุดหงิดกับข่าวที่มีฝรั่งคนหนึ่งไปเตะคุณหมอผู้หญิงที่ภูเก็ตกันนะคะ แต่ฝรั่งที่เข้ามาท่องเที่ยวหรือมาอาศัยอยู่ในเมืองไทย แล้วทำตัวดีไม่มีปัญหา เป็นมิตรกับคนไทย ก็มีให้เราได้เห็นอยู่ทั่วไปเช่นกัน อย่างเช่นในคลิปต้นเรื่องของคลิปนี้ มีฝรั่งหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าคริส เขาคนนี้เคยมาเที่ยวเมืองไทยหลายครั้งแล้ว และการมาเที่ยวเมืองไทยของเขาเมื่อเกือบๆ2 ปีที่แล้ว ก็ได้สร้างความประทับใจ จนทำให้เขานั้นมีความผูกพันกับผู้หญิงไทยคนหนึ่ง และเรียกผู้หญิงไทยคนนั้นว่าแม่ และหลังจากนั้นเขาก็ได้แวะไปหาผู้หญิงคนนั้นอยู่เสมอในทุกครั้งที่เขามาเมืองไทย และในครั้งล่าสุดนี้ เขาก็ได้ทำเซอร์ไพรส์ด้วยการมอบเงิน 100,000 บาทให้กับผู้หญิงไทยคนนี้ด้วย คุณคริสได้ใส่รายละเอียดของคลิปนี้เอาไว้ว่า เซอร์ไพรส์ผู้หญิงไทยในกรุงเทพ ประเทศไทย ด้วยการมอบเงิน 3,000 ดอลลาร์สหรัฐให้กับเธอ คลิปนี้เราจะไปเยี่ยมมาลี เพื่อมอบเงินที่เราระดมทุนได้จาก YouTube ช่องนี้ให้เธอ เพื่อให้เธอนำไปใช้รักษาขาของเธอ เงินที่ได้มานั้น หลังจากหักค่าธรรมเนียมและอัตราแลกเปลี่ยนแล้ว เราสามารถรวบรวมเพื่อมอบเงินให้เธอได้ทั้งหมด 100,000 บาท เงินจำนวนนี้จะช่วยเธอได้นานเลย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันสนับสนุนครับ คลิปต้นฉบับของคุณคริสยาว 1 ชั่วโมง แต่แอดขอสรุปให้ฟังสั้นๆตามนี้นะคะ เมื่อเกือบๆ2 ปีที่แล้ว คุณคริสได้มาเที่ยวที่เมืองไทย และได้แวะไปเที่ยวที่เยาวราชด้วย ในวันนั้นฝนตกหนักมาก คุณคริสก็เลยไปยืนหลบฝนอยู่ใกล้ๆกับร้านของคุณป้ามาลี ซึ่งทำอาชีพถอนขนหน้าอยู่ที่ริมถนนเยาวราช คุณป้ามาลีเห็นว่าคุณคริสมายืนหลบฝนแบบนั้น คงจะไปต่อไม่ได้แน่ๆ คุณป้าก็เลยเอาถุงพลาสติกใบใหญ่ๆ มาตัดทำเป็นเสื้อกันฝนให้กับคุณคริส เหตุการณ์ในวันนั้นทำให้คุณคริสประทับใจมาก ถึงกับบอกรักคนไทยและเมืองไทยทันที และหลังจากวันนั้นมา คุณคริสก็ได้แวะไปหาคุณป้ามาลีอยู่บ่อยๆ รวมถึงทุกครั้งที่เขามาเมืองไทย เขาก็จะแวะไปหาคุณป้ามาลีเป็นคนแรกเลย ส่วนคุณป้ามาลีก็ใจดี เห็นคุณคริสมาหาแบบนั้น คุณป้าก็มักจะพาคุณคริสไปเลี้ยงข้าวด้วยเหมือนกัน และเมื่อเวลาได้ผ่านไปนานขึ้นนานขึ้น ความผูกพันระหว่างคุณป้ามาลีกับคุณคริสก็เกิดขึ้น คุณป้าบอกว่ารักคุณคริสเหมือนลูกชายคนหนึ่ง ส่วนคุณคริสก็บอกว่ารักคุณป้ามาลีเหมือนแม่ ป้ามาลีคือแม่คนไทยของเขา และคุณคริสก็มารู้ว่า คุณป้ามาลีมีอาการปวดเจ็บขา เจ็บสะโพก ต้องไปหาหมออยู่เป็นประจำ ซึ่งการไปหาหมอนั้นก็มีค่าใช้จ่ายด้วย ในคลิปนั้นคุณป้ามาลีบอกว่า เธอเจ็บขา เจ็บเข่า และเคยใช้บัตรทองไปเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐ ทุกครั้งที่ไปก็ต้องใช้เวลารอนานมาก แถมได้แต่ยากลับมากินที่บ้าน อาการก็ไม่ค่อยดีขึ้น เธอจึงเปลี่ยนไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือคลินิกของเอกชนแทน ซึ่งการไปทำกายภาพบำบัดแต่ละครั้งนั้น เธอต้องเสียค่าใช้จ่ายครั้งละ 600 บาท แรกๆก็ต้องไปบ่อยหน่อย แต่เมื่ออาการดีขึ้น ก็ไปแค่อาทิตย์ละครั้ง และด้วยเหตุนี้เอง คุณคริสก็เลยคิดว่า เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อเป็นการตอบแทนความดีของคุณป้ามาลีที่เคยช่วยเขาในวันฝนตก ซึ่งคนอื่นอาจจะดูเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อย แต่สำหรับเขานั้น เขาประทับใจมาก เขาก็เลยเปิดรับบริจาคขึ้นมา ซึ่งยอดบริจาคที่เขาได้มานั้นรวมกันทั้งหมด 2,000 กว่าดอลลาร์ เขาจึงสมทบเงินตัวเองเข้าไปด้วย และเมื่อรวมกันแล้วก็เป็นเงินทั้งหมดอยู่ที่ 100,000 บาทพอดี เขาได้นำเงินนี้ไปเซอร์ไพรส์ให้กับคุณป้ามาลีที่เยาวราช และหวังว่าเงินจำนวนนี้จะทำให้คุณป้าได้หยุดพักจากงานเพื่อไปรักษาขาให้ดีขึ้นด้วย คุณป้ามาลีตกใจมากที่คุณคริสเอาเงินมาให้ ในตอนแรกคุณป้าไม่รับ แต่คุณคริสพยายามคะยั้นคะยอให้คุณป้ารับไว้ คุณคริสบอกว่าเงินจำนวนนี้ไม่ใช่ของเขาคนเดียว แต่เป็นเงินจากคนทั่วโลกที่รักคุณป้า ชื่นชมในตัวคุณป้า ทุกคนก็เลยช่วยกันบริจาค เพื่อหวังว่าคุณป้าจะได้สบายขึ้น ได้พักจากการทำงาน และนำไปรักษาขาให้ดีขึ้น เมื่อได้ยินคุณคริสพูดแบบนั้น คุณป้าก็เลยตัดสินใจรับเงินก้อนนี้เอาไว้ พร้อมกับขอบคุณคุณคริสและทุกคนเป็นอย่างมาก ที่ช่วยกันสมทบเงินให้กับเธอ คุณคริสได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube Travel with Chris ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2567 และจนถึงตอนที่ทำคลิปนี้ ก็มีการรับชมจากทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 70,000 วิว และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ใครจะไปคิดว่าเสื้อกันฝนที่ทำจากถุงพลาสติกในวันนั้น จะมาเปลี่ยนชีวิตเธอได้ในวันนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดถึงตอนที่เธอทำเสื้อกันฝนให้คุณคริสเลยนะ เธอดูเหมือนแม่ที่คอยห่วงใยลูกมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจมากๆเลยครับ พักผ่อนบ้างนะครับ เงินจำนวนนี้น่าจะช่วยคุณได้ในระดับหนึ่ง และเพราะความน่ารักของคุณ พวกเขาถึงได้กลับมาตอบแทนให้คุณแบบนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฝรั่งดีๆแบบคุณ มันช่างแตกต่างจากฝรั่งที่เตะผู้หญิงไทยที่ภูเก็ตเหลือเกิน ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้ทำให้วันนี้ของฉันเป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยนะ ขอบคุณสิ่งดีๆที่คุณทำให้กับโลกใบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณครับ คุณช่วยเปลี่ยนชีวิตให้กับเธอเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณทำให้ผู้ชายผิวดำตัวโตและดูแข็งแกร่งแบบผมร้องไห้ คุณได้ทำลายความเย็นชาในตัวของผมจนหายไปหมดเลย คุณยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณไม่จำเป็นต้องให้เงินกับผู้อื่นแบบนี้ แต่คุณได้ทำมัน คุณให้เธอ โลกใบนี้มันช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คริส คุณคือมิสเตอร์บีสของกรุงเทพ ข้อมูลสำหรับเพื่อนที่อาจจะไม่รู้จักมิสเตอร์บีสนะคะ มิสเตอร์บีสคือยูทูบเบอร์แบบบุคคลที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลก โดยตอนนี้เขามีผู้ติดตามมากถึง 242 ล้าน sub และเป็นยูทูบเบอร์คนแรกที่ได้รับโล่ 200 ล้าน sub จาก YouTube โดยเขาเพิ่งจะทำคลิป unbox กล่องใส่โล่ที่ส่งมาจาก YouTube ไปเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานี่เอง คอนเทนต์ของ Mr. Beast มีหลากหลายแนว ทั้งสตรีมเกมและทำวิดีโอแจกเงิน และถึงแม้ว่าเขาจะแจกเงินเพื่อให้ได้คอนเทนต์ แต่เขาก็บริจาคเงินตอบแทนสังคมไปแล้วไม่น้อยเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ น้ำใสๆไหลออกมาจากดวงตาของลูกผู้ชายแบบผมได้ยังไงเนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คริสได้โปรดอย่าใส่หัวหอมลงในคลิปต่อๆไปของคุณนะ ฉันน้ำตาไหลแล้วเนี่ย คลิปนี้โดนใจฉันมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้พระเจ้า 3,000 ดอลลาร์ มันเท่ากับเงินเดือนคนไทยทั่วไป 6-7 เดือนเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ให้ตายเถอะคริส ผมซึ้งใจมากเลยนะ น้ำตาแห่งความปิติของผมไหลออกมาเฉยเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยน่ารักจริงๆนะ ฉันเคยลืมแหวนทองและเพชรเอาไว้ที่ห้องน้ำในเมืองไทย มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าห้องน้ำต่อจากฉัน เขาเห็นและเก็บมันขึ้นมา และเดินเอามันมาคืนให้ฉัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมืองไทยอีกแล้ว คนไทยอะไรกันเนี่ย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทำไมเธอยังใส่แมสอยู่ นี่มันปี 2024 แล้วไม่ใช่หรอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณเป็นสุภาพบุรุษหัวใจทองคำอย่างแท้จริง ผมสัญญาว่าถ้าผมได้ไปกรุงเทพ ผมจะแวะไปหาเธอคนนี้ด้วยเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยมานานกว่า1 ปีแล้ว และบอกได้เลยว่า นี่คือช่วงเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอคนนี้หลังจากนี้ไปตลอดเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว ขอให้คุณมีอิสรภาพและมีความสุขตลอดไปนะคริส บางครั้งมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเท่านั้น แต่เป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ได้รับการยอมรับแล้วว่า เธอคืออัญมณีอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราทำโคลนนิ่งคริสได้ไหม ความคิดเห็นต่อมานะคะ พาเธอไปเที่ยวที่ไหนสักแห่งสักหนึ่งสัปดาห์ไปเลยค่ะ เธอจะได้พักจากการทำงาน และสนุกไปกับวันหยุดของเธอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรู้สึกดีกับปฏิกิริยาของมาลีมากๆ ฉันเห็นแล้วร้องไห้ตามเลย ขอบคุณนะคริส ที่คุณใจดีกับเธอ คุณคือเทวดาของเธอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาเป็นเทวดาที่มาเมืองไทย เขาช่วยคนไทยมาหลายคนแล้ว เขาเป็นคนดี ขอให้เจริญเจริญและมีสุขภาพแข็งแรงครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณทำให้วันนี้ของเธอเป็นวันที่เธอมีความสุขมากๆ ขอบคุณพวกคุณมากๆเลยครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คริส คุณมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่มาก รวมถึงผู้สนับสนุนทุกคนก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฝรั่งใจดีแบบคุณ ถ้ามีเยอะๆ คนไทยคงมีกำลังใจในการทำงานให้บริการให้นักท่องเที่ยวทุกๆคนแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยเชียว ดูแล้วประทับใจจริงๆ ป้าแกอายุเยอะแล้ว คงประทับใจสุดๆไปเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประทับใจ ตื้นตันใจแทนเลยค่ะ คริสเป็นชายหนุ่มที่งามทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ สุดยอดเลยครับ ความรัก ความสวยงามที่บริสุทธิ์ ไม่มีเชื้อชาติ ไม่มีพรมแดน คลิปแห่งปี 2567 ความคิดเห็นต่อมานะคะ มีความสุขมากๆครับ ที่ได้ดูคลิปที่ดีจากคนที่ดีแบบนี้ครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมรู้สึกไม่สบายใจเลยครับที่เห็นคุณให้เงินทั้งหมดนั้นต่อหน้ากล้อง ผมรู้สึกเสียใจแทนคนเหล่านั้นเลยครับ ถ้าคุณจะให้เงินพวกเขาโดยที่ไม่ถ่ายคลิปเพื่อเอามาลงใน YouTube แบบนั้นสิถึงจะเรียกว่าฮีโร่ที่แท้จริง และสำหรับความคิดเห็นนี้ก็มีสมาชิกท่านอื่นๆมาคอมเมนต์กลับเอาไว้ด้วยว่า ถ้าหากไม่มี YouTube เขาก็คงไม่สามารถให้เงินจำนวนมากขนาดนี้ได้หรอกนะ ผมดีใจที่ได้เห็นเขาช่วยเหลือคนอื่นแบบนี้ หรืออีกคนก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ช่างคิดไปได้ ถ้าเราไม่ได้ดูคลิปของเขา คุณคิดว่าเขาจะหาเงินมาแจกได้ยังไง ความคิดของคุณมันช่างโง่เขลาจริงๆ ปล่อยให้เขาทำในสิ่งที่ดีต่อไปเถอะ เขาช่วยชีวิตคนอื่นอยู่นะ คุณรู้ไหม หรืออีกคนก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่สบายใจก็อย่าดูครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ และคลิปนี้ก็ทำให้ทั่วโลกได้รู้ด้วยว่า แบรดโชคดีที่ได้หญิงไทยเป็นเมียนะ แบรดคือเพื่อนของคุณคริสนะคะ และผู้หญิงที่เขาพูดถึงก็คือ คนที่มาเป็นล่ามให้คุณคริสนั่นเอง ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ คุณคือมนุษย์ที่ประเสริฐมาก ขอบคุณมากที่รักเมืองไทย ขอบคุณที่ช่วยคนไทย ขอให้สนุกในทุกๆที่ที่คุณไปครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ